สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ทักทายทุกคนในตอนเช้านะคะเจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงจะแปดโมงพี่น้องเนาะยายบนตื่นขึ้นมา กินกาแฟเรียบร้อยแล้ว เพื่อนก็ออกไปขายของไปทำงานเรียบร้อยแล้วเนาะ ยายบนก็จะ พี่น้องกำลังจะต้มน้ำนะคะต้มน้ำเราจะทำอะไรเฮาสิลวกผักเด้อพี่น้อง คืออยากกินน้ำพริก กับ อาหารเข่าไหมพี่น้องเบิ้งนี่น้ำพริกยายบนที่เอามาจากบ้านเนาะอันนี้ก็ นี่ผักเขาซื้อมานี่พี่น้อง อันนี้เป็นยอดเขาเอิ่นยอดอีหยังละเหรอ อันนี้เขาเอิ่นยอดอีหยังนี่พี่น้อง อัน กำละยี่สิบบาทด้วยนี่กำละยี่สิบบาท เบิ่งนี่ผักผักผักกวางตุ้งนี่ก็กำละยี่สิบบาทพี่น้องคือพ่อเนาะยายบนปลูกอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะยายบนปลูกอยู่บ้านนี่กำใหญ่กว่านี้ กำใหญ่กว่านี้พี่น้องนี่กำใหญ่กว่านี้ลูกสาวยายบุญเอาไปขายห้าบาทกำละห้าบาท อันนี้ก็คือบาทละมันอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็หุงข้าว บ้านเพื่อนเด้อพี่น้องยายบุญอยู่บ้านเพื่อนเด้อนี่ นะก็หุงข้าวไปนะคะเดี๋ยว อัน น้องเชคก็จะมากินข้าวพี่นัดกันกับน้องเชคว่าจะกินจะทำกับข้าวกินกัน นะคะเดี๋ยว ของน้องเชคจะเฮ็ดหยังกินเออเขามีน้ำพริกอ่ากุ้งเสียบอยู่อะไรอะ น้องเชคเขาจะมีน้ำพริกกุ้งเสียบอยู่เด้บนจะเฮ็ดกับข้าวกันได้อพี่น้องเด้อ ทำ ลวกผักลวกหมี่ก่อนลวกผักก่อนแล้วก็กินกับน้ำพริกนี่แหละน้ำพริกกะ เออเมื่อคืนนี้เนาะกะมีลูกค้า เอฟ ซี เขาต้องการเด้ เออลูกค้า เอฟ ซี เขาต้องการกะ โทรมาสั่ง add ไลน์มาสั่งกับยายบนกะ รู้สึกว่าจะ เหลืออยู่แพ็คเดียวเสียงลูกสาวว่านะคะก็ส่งไปสิบมือนี่จาก หลังจากที่ยายบนออกจากบ้านเนาะ ของเอาเห็ดไว้มันก็เริ่มจะเมิดลอยล้อแล้วพี่น้องเพราะว่า ปกติเลยยายบนจะเห็ดสองมือสามมือจะเห็ดเทหนึ่งสองมือเว้นมือเว้นมือจะเห็ดเทหนึ่งนะคะสำหรับน้ำพริกตัวนี้เนาะเป็นน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งนะพี่น้อง เป็นน้ำพริกน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งก็ขายดีเนาะแล้วก็ปลาบองปลาบองสุกนะมีนะคะผู้ใดต้องการปลาบองสุกนะมีนะคะอยู่บ้านเนาะผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาได้แต่สำหรับน้ำพริกปลาทูนี้ก็เหลืออยู่แค่แพ็คเดียวครึ่งกิโลนะคะตอนนี้เหลืออยู่แค่ครึ่งกิโล ผู้ใดอยากได้สั่งเย็บบนได้ด้วยพี่น้องเด้อ add ไลน์เข้ามาศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก สามนะคะผู้ใดอยากได้ เอาไว้ถ้าไปกินหรือว่าอยากได้ปลาร้าบองสุกไปกินเมืองนอกเมืองนาเขาจะสิ้นสุญญากาศให้แบบหลายๆสั่นเลยนะคะบ่ต้องย่านมาสิตกสิแตกนะคะเอาไปเมืองนอกได้สบาย ฮะละอะเดี๋ยวเยบนไป เยบนเตรียมเห็ดอันนี้แล้วก็สิได้อาบน้ำอาบในมื้อนี้สิไปทางใดพาไปเที่ยวใส่จังค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะอ่ะน้ำเดือดแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องนะกินของเฮาเสร็จแล้วนี่แหละเดี๋ยวทาน้องเช็ค น้องเช็คมากก็สิได้กินข้าวน้ำพริก ปลาทูแมงดาแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ผักลวกเด้อพี่น้อง มื้อนี้รับรองว่าข้าวหมดหม้อแน่ๆ <laughs> เบิ่งข้าวข้าวไรเบอรี่ ข้าวไรเบอรี่นะคะข้าวกล้อง ของเพื่อนซื้อมาไว้ อ่ะ กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮ็ดบนอาบน้ำอาบน้ำทานน้องเค้กก่อน บอกเพื่อนว่า บอกเพื่อนว่ามื้อนี้บ่ต้องซื้อกับข้าวขึ้นมาเด้อซั่นเนาะ เดี๋ยวสิ บอกกันกันน้องเค้กว่าสิเดี๋ยวสิพากันเฮ็ดแนวกินกินเองว่าซั่น ตามนี้แหละพี่น้องมากินข้าวน้ำกันแซ่บๆ ภาพนี้เย็บบนไทยออกนอกหน้าต่างนะคะเป็น ภาพบรรยากาศ ด้านนอกห้องนะคะพี่น้องช่วงเจ็ดโมงเช้านะคะตะวันเริ่มกำลังจะโผล่ขึ้นเหนือยอด อ่า เขาเอิ่นอีหยังอ่ะ สุเหร่าหรืออีหยังของเขาของของคนจีนนะพี่น้องแล้วก็จะมีต้นต้นไห้นะคะหรือว่าต้นไทร กำลังจะโผล่ขึ้นพ้นมาแต่บังเอิญว่ามีเมฆมาบดบังนะคะมื้อนี้อากาศท้องฟ้าครึ้มสลัวนะคะเพราะว่าหลายพื้นที่เนาะมีฝนตก อ่าแต่ว่าในกรุงเทพแถวเยาวราชเมื่อคืนไม่ตกนะคะพี่น้องบ่ตกเนาะอันนี้ผมก็เลยถ่ายเป็นแบบวิดีโอภาพนิ่งนะคะมาฝากเพื่อนๆ อ่าเปิดหน้าต่างออกมาก็จะเห็นนี่แหละนะคะอยู่ในเมืองหลวงก็บ่มีหยังเพราะว่าหยัง อ่ามันอยู่ไกล ใจกลางเมืองเนาะ อ่าบ่ได้เห็นท้องไร่ท้องนา บ่ได้เห็นวัวเห็นควายบ่ได้เห็นโน่นนี่นั่นเนาะก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง ก็อยู่กันไปสำหรับ มนุษย์เงินเดือนหรือว่ามนุษย์บ้านเช่าหรือว่าคนทำงานเนาะคนทำงานอยู่ในเมืองหลวงก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าอยู่บ้านนอกเขาก็เออเป็น บรรยากาศที่อิสระนะคะแล้วก็อากาศบริสุทธิ์แต่อยู่ในเมืองนี่ก็จะประมาณนี้ ลงไปเจอถนนหนทางผู้คนมากมายรถล่าหลายควันมลพิษเยอะแยะนะคะก็สู้กันไปจังไรก็สู้ๆเป็นกำลังใจกับทุกคนสำหรับคนทำงานนะคะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ